สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับ ก็ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ก็เอาทุ่งนาเขียวๆนะครับ ดูแล้วสบายตามากเลยครับ ก็อยู่ในทุ่งเขต บุรีรัมย์นะครับนี่ บ้านผมเองนะครับ ก็เอาคลิปมาฝาก รถเกี่ยวนะครับนะ ที่จะมาบุรีรัมย์ครับ ปีนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ครับก็เริ่มหว่านข้าว เอ้ยเริ่มหว่านปุ๋ยนะครับต่อไป รอบแรกนะครับ ข้าวก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยข้าวสวยอยู่นะครับ ปีนี้ข้าวสวยน้ำดี กำลังพอเหมาะพอเจาะนะครับ ข้าวสวยมากเลยปีนี้ นะครับ ดู บรรยากาศยามเย็นนะครับ เนี่ย ครับข้าว โอเคเลยนะครับ ปีนี้ งามนะครับ ถือว่างามนะครับ ปีนี้ถือว่าสวยนะครับ ข้าว ใน รอบ เกือบ10 ปีนะครับ ที่ผมคิดว่าข้าวปีนี้สวยนะครับ ตั้งแต่ผม เล่นรถเกี่ยวปี56นะครับ ปี56 57ข้าวก็56ข้าวไม่สวย57สวยครับ ผมจำได้ครับ ตอนนั้น แล้วก็มาปี58 57 58นี่นะครับ สวย แล้วก็ปีนี้ปี65นะครับ ข้าวสวยครับ แต่กลัวจะล้มนะครับ ถ้าข้าวเดี๋ยวค่อยดู คือเอาภาพ ครับก็เอาทุ่งนาข้าวนาปีนะครับเขตบุรีรัมย์มาครับ มาให้ชมนะครับมาให้ชม เพื่อ บางคนหาพื้นที่ลงเกี่ยวนะครับ <laughs> ครับก็ดูข้าวนะครับ เขตบ้านผมนะ เกือบทุกพื้นที่นะประมาณนี้เลยครับ สวยๆนะครับ เกือบทุกพื้นที่นะครับ เขตบุรีรัมย์ นะ ก็สวยงามมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าปีนี้จะข้าวจะสวยขนาดนี้นะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ดูลักษณะ บางปีครับจะมีหญ้าต้นหญ้าเยอะนะครับ ผสมเยอะ ปีนี้แทบจะไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ถือว่าสวยเลยทีเดียว สวยมากครับ สวยมาก บรรยากาศประมาณนี้เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับ เกือบ17 นาฬิกาแล้วครับ17แล้วครับ17แล้ว โอ้บรรยากาศดีครับ ก็เลยเอามาฝากทุกท่านนะครับ เขียว สวยครับ ปีนี้ข้าว แต่นะก็ราคาก็ว่ากันไปครับ ราคาเกี่ยวก็ ยังไม่แน่ใจครับ ราคาเดิมครับ เอาราคาเดิมครับ ราคาเดิมก็ขอ15ก็อยู่ที่ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็500ครับ ปี ส่วน มะลิ105ก็คือก็7เนาะหรือเปล่านะคือเรียก17เนาะ ครับ ก็อยู่ที่600ครับ ปีนี้ถ้าน้ำมันไม่ลดก็ผมคิดว่าน่าจะต้องขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นนะครับ ประมาณนะครับ ก็ควรจะขึ้นครับ สักไร่ละ50นะครับ ครับถ้าไม่งั้นก็ รถเกี่ยวข้าวก็ ลำบากหน่อยนะครับ พูดถึงราคาเกี่ยวข้าวนี่ก็ ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยังไม่แน่ไม่นอน ราคาน้ำมันเห็นบอกว่า เห็นตอนนี้ราคาน้ำมันโลกก็ลดนะครับ แต่ว่าน้ำมันไทยนี่ยังไม่ลด ประมาณนั้นนะครับ ราคายังไม่แน่นอนนะครับ แต่ก็ค่าครองชีพ ต่างๆขึ้นเหมือนกันนะครับ ที่บุรีรัมย์ขึ้นสูงมาก ขึ้นปกติครับ ขึ้นพวก อาหารการกินนี่ก็ขึ้นแทบทุกอย่างนะครับ เหมือนกันนะครับ นะฮะ อะไรก็แพงนะครับ ถ้าพูดถึงรถเกี่ยวครับ พวกเหล็กก็ขึ้นนะครับ นะครับ ถ้า นะครับ มาแถวนี้ก็ขอให้ขึ้นกันทุกคนนะครับ <laughs> ถ้าราคาน้ำมันยังไม่ลดนะครับ ก็ขอให้ขึ้นไร่ละ50นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกันไม่รอดนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะไปกันไม่รอดกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะสู้ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวจะน็อก นะฮะ เดี๋ยวจะสู้ ราคาน้ำมันกับราคาอะไรไม่ไหวนะครับ ผมก็อยากให้ขึ้นนะ ถ้าราคาน้ำมันปานนี้นะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะคิดจริงๆครับ ตอนนี้ข้าวสวยครับ เดี๋ยวรอดู ข้าวตั้งท้องแล้วก็ ใกล้เวลาเกี่ยวครับ ก็จะมีลมมา หน้าลมครับ หน้าลม หน้าหนาวอ่ะ หน้าหนาว มาดูอีกว่าจะมีลมหรือเปล่า อันนี้ก็เอามาฝากครับ บรรยากาศทุ่งนาเขียวเขียวครับ สวยสวยนะครับ โอเคครับ ก็ มาคุยเรื่อง <laughs> รถเกี่ยวและข้าวนิดนึงนะครับ ครับก็ ถ้าพูดผิดประการใดนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดอะไรนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ